สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่องยูทูปวันไนท์นะคะ วันนี้แป๋มก็มาที่ตลาดนะคะ มาซื้อไก่ย่างนะคะ ตอนนี้กำลังรอเอาไก่นะคะ เพราะว่ากำลังย่างยังไม่สุกนะคะ ไม้ละ25 บาทนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ
หนังมีอยู่ หนังมีอยู่
นี่ค่ะ
50
ค่ะ สองไม้นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะไปซื้อข้าวเหนียวนะคะ ตังทอนก่อนนะคะ ตังทอน50 บาทนะคะ หลังจากที่ซื้อไก่ย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปซื้อข้าวเหนียวนะคะ ซื้อข้าวเหนียวนะคะ เอาข้าวเหนียวให้แน่ 20 บาท
ไปให้คุณชายรับประทาน
ซื้อข้าวเหนียวแล้วนะคะ วันนี้ ได้แล้วนะคะ ซื้อน้ำ
ป่นปลาทูหอม
ป่นปลาทูหอมนะคะ แล้วก็พริก เอ้ย พริก ป่นปลาทูหอมพริก แล้วก็มีผักลวกนะคะ เสร็จแล้วจบ เหลือตังทอนเนี่ย 10 บาท เหลือตังทอน 10 บาทนะคะ กลับบ้านแล้ว ซื้อของเสร็จแล้ว รถมา ซื้อของเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วจ้า